วันนี้วันที่2นะครับ เสี่ยบอม เล่นตอยางนะครับ นี่ ตอมันก็ใหญ่อยู่นะครับ รากมันยังสดๆอยู่เลยครับ ดึงมาเมื่อกี้นี่ สดๆอยู่เลย ผุหัวนิดหน่อยครับ ดีนะครับข้างล่าง ดินอ่อนนุ่มหน่อย อึดอึดอึด อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น จวบจวบเลย ถือว่ายังแรงดูยังแรงดีนะครับ แรงดีเกินไปเราอัดมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ พอดีพอดี ดูสิร่าง ได้ยังสดสดอยู่เลย เอ้ยไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว ดูสิครับ ดูสิครับ ข้างล่างยังสดใสอยู่เลย <laughs> ดูนะครับ ใครว่า เอาง่ายมันก็ไม่ง่ายมันและมันก็ไม่ยาก ดูสิครับ รวมตอรวมรากก็ประมาณ2 เมตรนะครับ วันที่2นะครับวันนี้ก็ไม่จบก็ ใกล้เคียงแล้วครับ ต่อนี้ปลูกกันหมดแล้ว โอเค ปลูกช่วงบนนะครับช่วงล่างไงรากยัง ใช้รถไถดันไม่ไปนะครับ ไถนี่กระเด็นเลย ลองเอามาไถวัน แกบอกว่าเอามาลองดันดูวันแรกเนี่ย เด็นเลย ไม่ไป รถเกือบพังนะครับ สุขาดไม่ยอมมาเลย รากข้างล่างยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ แต่ช่วงบนนี่ ผุนิดหน่อย เป็นรากต้น อื่นเนี่ยจะเผาถ่านได้หลายกระสอบนะครับ ดูสิครับ รากไม่ผุเลยสักนิด นี่ ยังสดๆอยู่เลย ถ้าดินแข็งนี่ รับรองนะครับ จบ วันหนึ่งก็ได้แถวหนึ่งให้มันได้เถอะ นี่เป็นดินทรายข้างล่างคล้ายๆดินกะทินะครับมันถึงดึงมาง่าย มาแล้วมาแล้ว ดูสิครับ ดินเนี้ยรถใหญ่ยังเสียวอยู่นะครับ ลงงานเมื่อกี้ 5-6 นาทีนะครับ ได้มาแล้ว 1 2 3 4 5 6 6 ตอนะครับ เข้าตอที่ 7แล้วไปแล้วไปแล้ว สดชื่นอยู่เลยร่างนะ ลุ้นว่าพี่ชายแกจะมาขอไปเผาถ่านหรือว่าเผาถ่าน เผาได้หรือเปล่า ถ้าช่วง รากข้างล่างนี่ พอเผาได้นะครับ ส่วนบ่อตัวนี้นะครับ เราขุดเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ลึกประมาณ 2 เมตร กว้าง ประมาณ 12 เมตร ยาว 20 กว่าเมตรนะครับ เราทำ 2 วันจบ บรรยากาศเนี่ย ลมเย็นๆเลย อ้าวเหลือแป๊บเดียวเนี่ยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เร็วจริงๆเลย เริ่มนานแล้วเริ่มรู้แล้วนะครับ เริ่มรู้วิธีการขุดแล้วนะครับ วัก วักเลย บางต้นก็ผุหมดนะครับ ขุดตอยางออก เพราะว่ายางมันไม่มีราคานะครับ ไหนจะค่าคนกรีด โอ้ ดู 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 ไหนจะค่าปุ๋ย ไปทำมาไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าสู้ทำนาดีกว่า ปีหนึ่งนี่ ตรงนี้นี่ได้เกือบ 4 ตันนะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เนื้อที่ 7 ไร่ แต่สระตัวนี้นะครับ ตอนเราตักหญ้าออกเนี่ย โอ้ย ปลาไหลเนี่ยเยอะแยะเลย ได้ไป 20 กว่าตัวนะครับ ตัวยังใหญ่เลย เรามาทำเคลียร์ให้แกทุกปีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ